Hey kid, do I have your attention? I know the way you've been living. Life so reckless, tragedy endless. Welcome to the family. Hey, there's something missing.
สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่ Internet Gas Station นะวันนี้อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition นะฮะในนี้ที่2แล้วนะกับการเล่นคนเดียวนะครับผม วันนี้จะเปลี่ยน skin กันก่อน มีอยู่สอง skin เดี๋ยวค่อยไปโหลดเพิ่ม อยู่ไหน อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงใส่เลย Stormtrooper ไปไหนอะ วางไว้นี่เลยอะ It's not my skin silly เอา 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 Stormtrooper หายเฉยเลยครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยไอ้นี่ทำไมมันมาอยู่ตรงกลางมันไปอยู่ตรงนู้นดิ โอเค คิวบอยคนเดียวอีกแล้ว อัมบอยอัมบินโจโจ้ออนเยียไม่ได้เจอเลยเนี่ย มันที่เราคุ้นชินคุ้นตากัน กระจกเท่าไหร่นะ กระจก เครื่องหมดเลยเครื่อง เราจะไปขุดเหมืองกันลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างเลย เสียงเบาก็ขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนเลย เนี่ย ลืมทำทอช ไม่ทำทอสก่อนทอส อันนี้ไปทางนี้ นี่เราจะมาทำทอสกันก่อนนะ ทำทอสไม้อยู่ไหนไม้ ไม่มีสร้างอะไร อันเดียวพอ1 2 3 4 What the ทิ้งไว้ไม่ต้องให้ความอะไร Sorry คุณผู้ชม เฮ้ย จะได้มา4 16 อัน ได้ทอสมา16 อัน ลงไปข้างล่างกันเลย ต่อ เชี่ย มันยังไม่ร่วงหมดเลย ต้องหินอะไร อ๋อ ตกใจนึกว่ากวด มันเป็น หินทิ้งไป ลงมาข้างล่าง เฮ้ย ผมว่าสร้างฟาร์มข้าวไหม สร้างฟาร์มข้าวเลย สร้างฟาร์มข้าวสร้างฟาร์มข้าว สร้างฟาร์มข้าวมี4อันก็ใช้ได้ครับ 1 2 สร้างไอ้ stone hoe อะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวบอกเลยจริงๆคุณผู้ชม อย่างเงี้ย ไม่ได้หรอก ต้องมีถังก่อน ถังแถวนี้ พอก่อน เก็บมาเก็บ ไปทำทางรอก่อน เคลียร์ นี่กระโดดเรียบร้อย คิดว่าผมทำอะไรผมก็หาตีสินี่ไง ได้แล้ว6 พอได้ซีดมาจำนวนหนึ่งเราก็จะมาอุด รูหน่อยเร็วๆๆได้หินยาเอ้ยได้เหล็กแล้ว ถัง จบหายไป3โอ้แครบ motherfucker เก็บเดี๋ยว หนึ่งนะ นะ เอาดินใช่ไหมนะ เก็บดอกไม้ก่อนนะ เอาดินมาเดี๋ยวนะ ไปเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเรา ไอ้เชี่ย โดดเรียบ สร้าง คิดว่าเราไม่ นะ ตามนี้ ลองทำกันดู ทิ้งบ้านไปก่อน ไม่พอว่ะไปเอาอีก64นะ โอ้ยเซโอ้เยอะนะเนี่ยดินเยอะไปไหนเนี่ย เยอะกว่าไม้อีก โอ้ครับ เฮ้ยออกดิเออไป นั่งทำไม เรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เรื่อยๆเรื่อยๆอะเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อย ทำหมากันทำไมวะ แม่ง ดีกันจริงๆเมื่อก่อนที่จะมืดเนี่ย จะมืดจัง อ๋อเที่ยงเที่ยงอยู่เที่ยงเที่ยงบ่ายๆหาน้ำก่อนนี่ถ้าจำไม่ผิดน้ำอยู่ตรงนี้ แล้ว เย้ ไอ้น้ำมันเลี้ยว ของที่เราจะได้น้ำ สร้างอะไรที่มันเฟี้ยวกว่านี้ หินอยู่ในตัวคุณนี่ว่า เมื่อหินอยู่ในตัวเราจะสร้างอะไรที่มันเป็น ทำนี้แล้วกัน 1 2 3 4 1 2 เราทำ เยี่ยมมากต้องใช้น้ำอีกทีหนึ่ง เร็ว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  เราจะทำ กินอะไรตรงนี้ใช่ไหมเดินไปฝั่งนี้ก่อน เราจะมาทำน้ำอมตะ นะ ไปตรงไหนก็ได้ว้ายฟัก เนื้อ แล้ว เราจะไม่ฆ่าเดี๋ยวเราจะไม่ฆ่าเดี๋ยวเราจะทำฟาร์มมันดีกว่า เอายังไงเอายังไง ตรงนี้แล้วกัน 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6กดออก นะ ทำ What the what ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ เฮ้ย โอเค เฮ้ยมืดแล้วเหรอเฮ้ย ใจเย็นนะความมืด เหลือสาม เหลือสาม นี่ เหลือสาม ตรงนี้ ไม่ไหว มาแล้วเดี๋ยวเข้ามาทำใหม่ ปักปัก ปัก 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 เข้าบ้านนอนเข้าบ้านนอนเข้าบ้านนอน ปักไว้แล้วเข้าบ้านมา เสียงเบาขออภัยนะครับตอนนี้เรายังจะไม่สู้กับ monster นะฮะ เราไม่คุ้มที่จะเสี่ยงตาย นะ อัตตะ ออกออกโอเคโอเค อ่ะ ไป นอกกัน โอ้โจเลเยเย What's the keeper คุยอะไร keeper คุยอะไร Surprise motherfucker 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 สวัสดีหมู ไอ้มีพยักหน้าเลย มึงไม่ทำร้ายกูแต่กูจะทำร้ายมึงกูจะเอาของจากมึง ใจไหม ขอโทษนะ ฉันก็ไม่ได้อยากจะทำแกหรอก แกมันหาเรื่องเองนะ ทำโบนดีกว่า เมื่อเราจะสร้างคอกวัวใช่ไหม เมื่อเราจะสร้างคอกวัวใช่ไหม ไม้ เต็มไม้เนี่ย มาสักครึ่ง สร้างอะสร้าง ตู ไม้หมด fucking boy โอเคพอแล้วมั้ง ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น เดี๋ยว สร้างฟาร์มหมูไว้ตรงนี้ ใหญ่ๆหน่อย พอแล้ว งบหมด งบหมด โอเคสร้างอีก วัวอยู่ตรงนั้นน่ะ สร้างอีกสร้างอีก ลืมไม้โอ้ยชีวิต ได้ครั้งเท่าไหร่ ได้ครั้งเท่าไหร่ มันใช้ไม้ตรงกลางใช่ไหม ได้ครั้งละ3เลยเหรอ ทำสัก2ที เสร็จ ได้ละมีตั้ง6มีตั้ง6 1 2 3 4 5 6โอเค โอเค โอเคแล้วโอเคแล้วเฮ้ยอ้าวมาหาถึงบ้านจัดให้ รอพี่แป๊บนะไอ้น้อง พี่ออกใหม่ ผสมพันธุ์ก่อน ประสันผมประสันผม เดี๋ยวรู้เรื่องอ่ะตรงๆ เก็บ สองพอสอง แต่เดียวไม่เยอะไม่เยอะ โอ้ยได้หกเว้ยได้หกเว้ย โอเค เราก็ เรื่องเพิ่มเติม เฮ้ยเสร็จเลยว่ะ นี่ โอเคหมดพอดี ได้แล้วได้แล้ว ตีออกตีออกคุณผู้ชม อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย อุ้ยดีนะมันไม่แตก เซอร์ไพรส์แมน เอาไหม เอาไหม เอาตามเข้ามา ตามเข้ามาตามเข้ามาเห็นไหม เอาไหม เอาไหม เอาตามมานี่เลยเอาไหม เอาตามเข้ามาเอ้ยได้แล้วเว้ยคุณผู้ชม เข้ามานี่แมน เข้ามาแมน yeah โอเคฟีด ฟีด เอาดิ เอา ให้ซ้ำก็ ให้ซ้ำได้ด้วยในนี้โอเค ในเมื่อได้ลูกเราก็ เกิดอะไรขึ้นไม่เกิดเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยพ่อนายเป็นไรน่ะ โอเค เป็นไรเป็นไร ขอโทษแล้วกันนะฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เผาเนื้อ ฉันไม่ตั้งใจแต่ฉันจะเผาเนื้อ โอเคเมน เก็บใช่ไหมแล้วก็มาหาแบบหนึ่งเอามาสอง ไหวแล้ว โอ้ ได้สเต็กมาหนึ่ง เก็บหนังไว้เดี๋ยวเอาไว้ทำชุดเกราะโอเค โอเคคุณผู้ชม เราได้ฟาร์มสองฟาร์มกันเลยทีเดียวนะนี่ เราได้กันสองฟาร์มกันเลยทีเดียว เก็บดิ โอเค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 พอแล้ว เราได้เนื้ออันสุขสมใจกันมาแล้วทีเดียว โมโมอะไรล่ะ โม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 อยู่นั่น โอเคสร้างอีกสักหน่อย เฮ้ยผิด โอเค อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ อย่างนี้เลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โชคดีมากที่มัน ไม่เด้งนะ ทำไปทำไปทำไป ขุดออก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  What the What the What the เฮ้ โอ้ยจะเก็บถังน้ำทำไมเนี่ย จะได้โตหน่อยไหมลูก เก็บเข้าไปเก็บเข้าไปแล้วก็เก็บของไว้ ถังนี่มา สร้างนี้เลยคุณผู้ชม นั่นแหละ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันในการ สร้างบ้านใน Minecraft นะ ผมก็เล่น Minecraft มาเยอะอยู่พอสมควร แต่ก็เป็นแค่มือใหม่หัดแคสเท่านั้นแหละ ผมอะ สิงเกม พูดอะไรมาผมนี่รู้แทบทุกอย่างเกี่ยวกับเกม มันลากหมูไม่ได้เด็กคุณผู้ชม เราไม่มีแครอทอะ มันต้องฆ่าไอ เขาเรียกว่าอะไร มันต้อง เขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชม มันต้องฆ่า ซอมบี้แล้วซอมบี้มันจะ drop ใช่ซอมบี้มันจะ drop ไอ้ นั่นอะไอ้อะไรวะลืมแครอทซอมบี้มันจะ drop แครอทถ้าเกิดเราฆ่าซอมบี้ได้นะ เนี่ยเราใส่ไปก่อน จะเดินเติบโต เอโคครับ โอเคโอเคโอเค เราจะจบ part นี้ไปก่อน เอาละครับสำหรับวันนี้ Intanin Cat Station ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ อย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ติชมคอมเมนต์กันมาได้นะอยากให้ผมเล่นเกมอะไรในโทรศัพท์นะครับ บอกกันได้นะ ติชมกันมาเลย จะได้ปรับปรุงตามที่ท่านต้องการเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ Minecraft Pocket Edition และผม Intanin Cat Station ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ